สวัสดีครับผมป้าน PNC วันนี้เรามา รีวิว ชิวหน้าแบบ จะว่าไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เป็นไงล่ะเราก็ได้มาแล้วนะจากที่รอคอยลอยคอกันมาเนิ่นนานฮะ ก็เป็นเวลาประมาณ โอ้โหเป็นเดือนได้เหมือนกันนะมั้ง คือสั่งจนลืมอ่ะลืมไปเลยว่าเคยมีค่า <laughs> โอเค ก็ผมเอามาติดตรงนี้นะ ตอนแรกอะผมก็กำลังจะเตรียมทำ ชิวหน้า500แหละ แล้วก็กะว่าจะทำจุดยึดแต่คือผมขอ ดูไอ้นี่ก่อนไงเพราะเราสั่งมาแล้ว เดน ดูซิของเป็นไงโอ้ก็มาจากประเทศจีนนะครับน้องๆมาไกลมาก ดมก่อน <laughs> ต้องดมก่อนนะ โอ้โหเป็นแผ่นกระจกอะคริลิกนะครับ อ๋อ แข็งแรงนะ แข็งแรงหนามาก ดูดิ หนานะแข็งแรงเลยแหละ เรามาดูกันว่ามันจะประกอบไง ไม่มี ใบแบบวิธีการประกอบเลย แต่ก็คงไม่น่าจะยากแหละ อันนี้เป็นตัวยึดนะตัวจับ ส่วนเราก็ มาเอาตัวลูกยางเนี่ยไปใส่ ผมยังไม่ได้ดูเลยว่าวิธีการติดตั้งคือยังไงอันนี้อะไรแม่เหล็กเหรอ ผมไม่เข้าใจว่ะ โอเค ค่อยๆแล้วกัน นี่วางนี่ก่อน อันนี้ก็นี่นะวิธีการ อันนี้คืออะไรอันนี้ชิว อันไหนยึดชิว ผมว่านี่ อันนี้ยึดชิว อันนี้ตัวขัน ยึดกับ อันนี้แน่เลย อันนี้ ใช่ไหมเอ่ย ผมไม่แน่ใจว่ะ คือยังไงอะ ยังไงครับทุกคน นี่เหรอ น่าจะใช่นะ โอเคกันเดี๋ยวผมไปเอา หกเหลี่ยมก่อน ต้องใช้เบอร์เล็กซะด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเอาหกเหลี่ยมกัน เดี๋ยวเราก็ได้หกเหลี่ยมมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ถ้ารู้สึกไม่ผิดเนี่ย มันน่าจะแบบ เป็นอย่างที่ คำนวณไว้นะ ก็คือเนี้ยเป็นตัวหนีบ ลูกยางเนี่ยเป็นตัวรอง
Wow.
ก็ ต้องลองก่อนนะ เนี่ย ดีเลยฮะ ได้ลองของกันไปแบบในตัวเลยไง ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยแบบ กำลังหาคอนเทนต์ลงอยู่ ก็ได้ของมาพอดี โอเค อันนี้เราก็ต้องยึดกับตัวกระจกก่อนนะ โอเค เราถอดตัวนี้ได้แล้ว เราเอากระจกก่อนดีกว่า คือเราต้องทำอย่างนี้เหรอวะ โอ้ไม่ใช่หรอกผมว่าอย่างนี้แหละ โอ้ทุกคนมันยากมากเลย ผมรู้แล้ว ผมมันซื่อบื้อเอง ผมว่ามันต้องทำอย่างนี้ก่อน ไม่ได้ดูเหลี่ยมกล้องเลยนะเนี่ยว่ามันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวนี้ถ้ากล้องมุมเสียมานี่ตายเลย ต้องถ่ายใหม่ โอ้ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย โอ้ย เฮ้ย ฆ่าทิ้งแล้วหรอก <laughs> เริ่มโวยวายแล้ว โอ้ย เอ้ยได้แล้ว
พี่แม่บอกว่าให้พี่ทำน้ำจิ้มแดงแม่ล้างพี่
เออ ดูพี่ไปหรอก โอเคฮะ โอเคเหมือนเราจะได้ละ คือถ้าผมเข้าใจเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ มันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ แค่ขันพอตึงมือก่อน แล้วเราก็มา ทำไอ้นี่ฮะ เนี่ยที่ผมเข้าใจคือมันจะเป็นอย่างนี้ไว้ทุกคนเพราะว่า มันทำมา ให้โค้งอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยใช่จริงๆด้วย เนี่ยไงพอดีเลยเห็นนะ แหมคนอะไรมันเก่งอย่างนี้ <laughs> แหมทำไม่ได้ก็บ้าละ ของมันง่ายๆโอเค ส่วนเรา ก็เดี๋ยว มาหาเหลี่ยมกัน ให้มันอูจะล่วงจะล่วง ใจเย็นๆนะฮะทุกคน หมายถึงผมบอกตัวเองใช่ไหม <laughs> โอเค ได้ละ จริงผมอยากให้แม่งสูงๆแต่ว่า ก็คงได้ไม่มากเดี๋ยวผมพยายามทำให้มันตรงกลางกัน วันนั้นนี่แหละ นี่ฮะวิธีการ ขันนะให้เรา ขันให้ตึงมือก่อนนั่นแล้วก็ทำให้แม่งร่วง แม่ มือไม้อ่อนเหลือเกิน แล้วก็ ขันสองข้างก่อนนะ จะได้ยึดเท่ากัน โอเค ค่อยๆนะครับเอาหลายๆอันให้มัน เข้าไปกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาย้ำพร้อมกัน โอเค ผมว่าน่าจะได้ละ เดี๋ยวผม ขอย้ำก่อน แล้วก็เช็คก่อนนะว่า มันอยู่ ตรงที่เราจะย้ำได้ โอเค3 โล 100จ้า <laughs> 3 โล 100จ้า โอ้ยนี่ก็เกะกะเหลือเกิน โอเคฮะทุกคน แล้วก็เอาให้มัน ตึงก็พอนะไม่ต้องแบบแข็งเป๊กเดี๋ยวมัน จะไป ทำให้อันนี้เราขาด ไปทำให้ชิวเราแตก เพราะมันมีน็อตจุดยึด4ตัวไงอันนี้มันแค่กันลมไม่ใช่ มันไม่ได้ว่าไปรับน้ำหนักอะไรขนาดนั้น ผมคิดว่ามันไม่น่าจะต้อง ขันอะไรแน่นมากอะ เนี่ยแข็งแล้ว นี่ก็แข็งแล้ว โอเคนี่แข็งแล้ว โอเคไทแดนนะฮะเราได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วตรงนี้เราก็มา ทำเป็น หาเหลี่ยมอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันควรจะทำแบบไหนนะ ผมเอาแบบ อย่างนี้มันก็จะดู ต้านไปไหม ผมว่าต้านไปไหมต้านไปเนาะเอาสักประมาณนี้เนาะก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยปรับ ผมว่าอันนี้มัน อยากให้มันแน่นกว่านี้ โอเค ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงอ่ะ ก็เดี๋ยวเรา ลอง ขับกันอีกทีหนึ่งก่อน เดี๋ยวลองไปขับกันนะ ว่าเป็นยังไง แต่ผมขอตัดไปตอนเย็นที่ผมไปส่งของดีกว่าเพราะขับไปตอนนี้ผมต้องทำงานอ่ะ เดี๋ยวลองคล่อมดูเล่นๆก่อนเฮ้ย เราลืมอะไรบางอย่าง ใช่จริงด้วย เราลืมสิ่งนี้ครับทุกคน สิ่งนี้มันจะเป็นตัว อ๋อว่าละ โอ้ตายเลย ลืม เอาไงดีวะ แต่นี่มันก็ไม่น่าจะหลุดหรอกมั้ง เพราะมันอันเนี้ยโอเคไว้เดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาแล้วเรา ค่อยมาแก้แล้วกัน อันนี้ผมลืม ก็ว่าอยู่ ทำไมมันง่ายจัง แหม สับเพ่าจริงเหรอโอเคฮะ ก็ อันนี้เป็นคลิป ติดตั้งแล้วกัน คลิปรีวิวเดี๋ยวผมทำ อีกทีนึงขอไปใช้งาน จริงให้เรียบร้อยก่อน ว่าแบบมันเป็นอะไรยังไงนะเพราะเรา ตอนนี้เราก็ตอบไม่ได้ว่า มัน จะดีไม่ดี ดีกว่าเนาะดีกว่าแบบไปแค่ลองลม ไอ้บังลมเนี่ยมันบังได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงบ้างไง โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ